สวัสดีครับ ผมอาจารย์นายแพทย์จิโรจน์ จิรานุกูลนะครับ อาจารย์แพทย์ภาควิชาศัลยศาสตร์ เป็นศัลยแพทย์ระบบประสาทประจำโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ ทุกคนคงมีคำถามนะเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองแตกนะครับ ว่ามันมีอาการหรือมันต้องรักษาเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ว่าอาการและการรักษาเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับ ครับสำหรับโรคเลือดออกในสมองนะครับ ก็คือโรคเลือดออกในสมองเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มโรคหลอดเลือดสมองนะครับ หรือที่เรารู้จักกันว่าก็คือสโตรกนะครับ โดยหลักๆสโตรกเนี่ยมันจะแบ่งเป็นหลอดเลือดสมองตีบและแตกนะครับ โดยโรคหลอดเลือดสมองแตกเนี่ยจะพบได้ประมาณ 20% นะครับนะก็คือดูเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะไม่เท่ากับโรคหลอดเลือดสมองตีบนะครับ ซึ่งอันนั้นพบได้ประมาณ 80% นะครับ แต่ความรุนแรงจะสูงกว่านะครับ โดยความรุนแรงที่พบเนี่ยก็คือมีตั้งแต่ความพิการตลอดชีวิต การที่เกิดทุพพลภาพนะครับนะ ซึ่งอาการเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของผู้ป่วยและครอบครัวค่อนข้างมากนะครับ นอกจากนี้อัตราการเสียชีวิตในกลุ่มโรคหลอดเลือดสมองแตกเนี่ยก็สูงกว่าโรคหลอดเลือดสมองตีบครับ สำหรับโรคหลอดเลือดสมองแตกนะครับ สาเหตุหลักๆเลยเนี่ยก็คือความดันโลหิตสูงเรื้อรังครับที่ควบคุมไม่ดีหรือไม่ได้รับการรักษานะครับ ซึ่งเมื่อเกิดเลือดออกแล้วเนี่ยเลือดที่ออกเนี่ยจะไปทำลายเนื้อสมองนะครับ โดยอาจจะเป็นรูปของการกดเบียดหรือการทำลายตัวเนื้อสมองโดยตรงเลยนะครับ จะส่งผลให้สมองส่วนนั้นเนี่ย เกิดการไม่ทำงานเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งการไม่ทำงานของเนื้อสมองเนี่ยก็จะทำให้เกิดความผิดปกติของระบบประสาทอย่างเฉียบพลันนะครับ เช่นอาจจะมีอาการอ่อนแรงของแขนขา ใบหน้าเบี้ยว หรือพูดไม่ชัดเป็นต้นครับ หลักๆก็คงมีอยู่ 3 ระยะนะครับ ระยะแรกก็คือเป็นระยะที่ผู้ป่วยมาถึงห้องฉุกเฉินหรือมาวันแรกอะไรพวกนี้ครับ การรักษาระยะแรกเนี่ยจะมีความสำคัญค่อนข้างมากนะครับ โดยเป้าหมายหลักเนี่ยเราก็อย่างที่ทราบตรงสาเหตุเนาะว่าส่วนใหญ่มักจะเกิดจากความดันโลหิตสูงนั้นเป้าหมายเราตอนแรกคือพยายามควบคุมความดันโลหิตไม่ให้มันสูงมากเกินไปนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เลือดมันออกเพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราต้องมาประเมินดูอาการผู้ป่วยรวมถึงการทำภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อที่จะดูตำแหน่งขนาดก้อนเลือดหรือภาวะสมองบวมครับ เพื่อที่จะพิจารณาว่าจำเป็นต้องผ่าตัดหรือไม่ครับ กรณีที่1นะครับ กรณีที่เลือดออกไม่มากนะครับ ดังภาพนะครับ ส่วนใหญ่อาการกลุ่มนี้มักจะไม่รุนแรงนะครับ แต่ก็ยังมีความพิการอะไรอยู่ได้นะครับแต่ปริมาณเลือดที่ออกเนี่ยมักจะไม่เยอะนะครับ การรักษาหลักในกลุ่มนี้ก็คือการควบคุมความดันโลหิตไม่ให้มันสูงเกินไปนะครับ ส่วนเลือดที่มันออกไปแล้วเนี่ย โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะค่อยสลายหายไปเองครับ โดยส่วนใหญ่จะไม่เกิน 1 เดือนมักจะสลายหายไปหมดครับ จะไม่เห็นจากภาพเอ็กซเรย์อีก กรณีที่2คือกรณีที่เลือดออกขนาดใหญ่แล้วมีภาวะสมองบวมร่วมด้วยดังเช่นภาพอันนี้นะครับ ส่วนใหญ่กลุ่มนี้ผู้ป่วยมักจะมีอาการรุนแรงครับเราก็จะพิจารณาทำการผ่าตัดนะครับนะ โดยการผ่าตัดของเราเนี่ยก็เป็นการผ่าตัดเพื่อเอาก้อนเลือดออก แล้วก็ลดความบวมของสมองนะครับนะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกกรณีของก้อนเลือดเนี่ยจะสามารถผ่าตัดได้ เราต้องพิจารณาจากตัวตำแหน่งของก้อนเลือดว่ามันอยู่ส่วนไหนของสมองนะครับ เพราะว่าเป้าหมายหลักคือการผ่าเราเนี่ยจะต้องไม่ทำให้เกิดอันตรายเพิ่มขึ้นครับ อันนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับ หลายๆคนเนี่ยมักจะเข้าใจผิดคิดว่าการผ่าตัดเอาก้อนเลือดออกเนี่ยจะทำให้คนไข้หาย พิการหรือกลับมาเดินได้หรืออะไรพวกนี้เป็นต้นครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป้าหมายหลักๆ ในการผ่าตัดของเราเนี่ยจะเป็นการเอาก้อนเลือดออกเพื่อลดภาวะสมองบวมนะครับนะก็คือจะไม่ให้คนไข้เสียชีวิตจากตัวก้อนเลือดกับภาวะสมองบวมนะครับ แต่ความพิการที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่ตัวก้อนเลือดเนี่ยมันกดเบียดทำลายเนื้อสมอง ซึ่งมันเกิดขึ้นไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้เราจะเอาก้อนเลือดออกเนี่ยก็ไม่ทำให้เนื้อสมองมันกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมนะครับนะเพราะนั้นนี่คือเป้าหมายในการผ่านะเน้นอีกทีก็คือเป็นการลดอัตราการเสียชีวิตจากภาวะสมองบวมจากก้อนเลือดนะครับนะส่วนความพิการเนี่ยมันเกิดขึ้นไปแล้วครับเราการผ่าไม่ได้ช่วยตรงจุดนี้นะครับ ระยะแรกอย่างที่กล่าวไปนะครับ ถ้าสมมติระยะแรกผ่านพ้นไปแล้ว ระยะที่ 2 คือจะเป็นช่วงของการฟื้นฟูกับป้องกันภาวะแทรกซ้อน ของการที่ต้องผู้ป่วยต้องนอนโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเช่นการทำกายภาพการทำกิจกรรมบำบัด ซึ่งท่านจะได้ชมจากวิดีโอในชุดการเรียนรู้นี้ด้วยนะครับนะ อีกอันนึงระยะที่ 3 ก็คือเมื่อคนไข้กลับบ้านแล้ว เราก็ต้องมีมาตรการในการดูแลการให้ยาหรืออะไรพวกนี้เพื่อป้องกันไม่ให้มันกลับมาเป็นซ้ำครับ เพราะอย่างที่กล่าวไปตอนแรกเนาะสาเหตุหลักๆคือความดันโลหิตสูง ผู้ป่วยกลับบ้านไปเนี่ยเราไม่ควบคุมความดันโลหิต ก็มีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำได้อีกนะครับเนาะอันนี้เน้นเลยนะครับเนาะ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองแตกนะครับ อย่างที่บอกเนาะถ้าสมมติเกิดเลือดออกแล้วมันเกิดความพิการเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือการป้องกันไม่ให้มันเกิด อันนี้จะดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือหมั่นสังเกตตนเองนะครับนะแล้วก็อย่าลืมเช็คความดันโลหิตสูงนะครับ เพราะว่าความดันโลหิตสูงมันเป็นภัยเงียบนะครับนะบางคนไม่มีอาการเราหมั่นเช็คเป็นระยะระยะ หรือบางคนถ้าเป็นแล้วก็ทานยาตามแพทย์สั่งอย่างสม่ำเสมอนะครับ นอกจากนี้อย่าลืมการออกกำลังกาย พักผ่อนและทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับเท่านี้ก็จะถือว่าเราได้ป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่แล้วนะครับผม